เยธัมมาเหตุปปภวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโยนิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
สวัสดีครับ วันนี้คลิกธรรมเป็นตอนที่ 164 แล้วนะครับ วันนี้จะเป็นวันอังคารนะครับ ปกติก็จะเล่าเรื่องตายแล้วฟื้น หรือไม่ก็เรื่องสัญญาชีวนีนะครับ คือวิชาทำให้ฟื้นชีวิต วันนี้จะเป็นการเล่าเรื่องตายแล้วฟื้นนะครับ ในตอนของ <coughs> ที่หลวงปู่ภูจันทเกสโรแห่งวัดอินเนี่ยท่านได้ชุบชีวิตคนขึ้นมานะครับ จากความตาย โดยที่หลวงปู่ภูเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์เอกของ พระที่เป็นที่นับถือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ก็ว่าได้นะครับ ก็คือหลวงปู่โตพรหมรังสีนะครับ แล้วก็ ท่านได้ติดตามหลวงปู่โตพรหมรังสีเนี่ยอาจารย์ของท่านนี่ออกธุดงค์นะครับ ไป ตามป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ระหว่างที่ธุดงค์เนี่ยท่านก็ได้ร่วมทำผงที่มาใช้ทำพระที่ถือว่าเป็น ราชาแห่งพระเครื่องก็คือ สมเด็จ วัดระฆังนะครับ โดยที่หลวงปู่ภูนี่ก็ มีวิชาทำผงของหลวงปู่โตนะครับ แล้วก็วิชาทำพระสมเด็จของหลวงปู่โตด้วย หลวงปู่ภูนี่ ท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะครับที่มีบุญและอิทธิฤทธิ์มากกว่า พระจำนวนมากเลยนะครับโดยของวิเศษของท่านเนี่ย แม้แต่ พระที่มีวิชาอาคมหรือว่ามีเป็นพระเกจิหลายท่านก็ไม่สามารถที่จะทำของวิเศษ ที่ท่านมีขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าบุญไม่พอนะครับว่าอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ ในตอนนี้ท่านก็จะ เป็นผู้ที่สร้างพระยืนที่วัดอินเนี่ยซึ่งเป็นพระที่สูงที่สุดในรัตนโกสินทร์นะครับในสมัยนั้นเนี่ยซึ่งสร้างยากนะครับด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้น ก็ใช้ทุนมากท่านก็เลยออก สร้างพระสมเด็จของหลวงปู่ภูขึ้นมานะครับก็มีชื่อเหมือนกันนะครับแต่ปัจจุบันก็ยังราคาไม่แพงเท่ากับสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ใช้สร้างขึ้นมาเพื่อ สร้างเพราะท่านรับปากอาจารย์ท่านคือหลวงปู่โตว่าจะทำพระยืน ขนาดใหญ่ของวัดอินให้เสร็จนะครับท่านก็เลยออก พระสมเด็จหลวงปู่ภูออกมานะครับของวัดอิน ต่อมาเราก็จะ ไปเล่าเรื่อง หลวงปู่ภูชุบชีวิตคนนะครับให้ฟังนะครับแล้วก็ จะมีสถิติในตอนท้ายเป็นตอนแรกนะครับเราก็จะต่อไปเรื่องตายและฟื้นก็จะมีสถิติขึ้นให้นะครับ ว่ามี สาเหตุวิธีหรือว่าสถานที่ที่ฟื้นยังไงนะครับโดยเป็นก็จะรวบรวมเป็นตอนแรกขึ้นมานะครับแล้วก็ เริ่มเรื่องนะครับ ก็ตัดตอนไปที่ตอนที่ท่านมาอยู่กรุงเทพแล้วนะครับอยู่ในวัดแล้ว ในตอนที่เรียกว่า ช่วยคนให้พ้นจากความตายนะครับ โดยเรื่องนี้เริ่มในปีพุทธศักราช 2416 นะครับหรือปีระกาได้เกิดโรคอหิวาระบาดครับ โรคนี้สมัยก่อนเขาเรียกกันว่าหาหรือว่าป่วงนะครับ และในปีนั้นคือปีระกาหาใหญ่นะครับหรือชาวบ้านก็เรียกว่าหาโรงปีระกานะครับเป็น เรื่องที่อยู่ในประวัติศาสตร์นะครับของประเทศ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์เนี่ยท่านได้บันทึกไว้ในจดหมายเหตุบัญชีน้ำฝนเล่ม3ว่าระกาความไข้ คนตายนับได้เกือบใกล้ 4,000 เบาน้อยกว่าเก่า หาเท่าลดกันมะโรงก่อนนั้น คือเมื่อปีมะโรงเนี่ย101,000บัญชีนะครับเขาจดเอาไว้ ว่ามากกว่าครั้งนี้6เท่าไปเป็นไปนะครับ เดือน 8ข้างขึ้นเกิดไข้ในวัดม้วยวันละคน ตั้งแต่2ค่ำดน6เว้น ศิษย์พระวอดวายชนถึง4เที่ยวนา บางพวกไกลโรคเร้นชีพตั้งยังเหลือ จนเสร็จประเด็จสิ้นปีรกาโรคป่วงเกิดมีมาทั่วด้าน น้ำน้อยไม่เข้านาเสียมากเที่ยวแห่ ในทุ่งรวงข้าวม้าน ใคร่กล้านาเสียนะครับอะไรก็แย่ไปหมดนะครับ ทั้งโรคหาทั้งผลผลิต พวกอาหารก็ไม่ดีนะครับ ตอนนั้นหลวงปู่อยู่ที่วัดสะเกษนะครับ ปัจจุบันก็ ยังอยู่นะครับวัดสะเกษวัดภูเขาทองนะครับท่านเล่าว่ามีผู้คนล้มตายมากมายนะครับ ที่วัดก็จนต้องใช้วิธีเชือดศพให้แร้งกินนะครับแทนการเผาหรือฝัง ในตอนนั้นเนี่ยก็จะให้สัปเหร่อนะครับนำศพมากองไว้นะครับ ก็คงจะเหมือนที่ทิเบตนะครับที่พระเอา ทำศพด้วยการเอามาเชือดเป็นชิ้นๆให้แร้งกินนะครับพวกแร้งที่เกาะตามต้นไม้ที่วัดสะเกษเนี่ยปัจจุบันก็มี เป็นเหมือนอนุสาวรีย์ครับเขาทำเป็นเหมือนรูปเหมือนนะครับ จำลองในสมัยนั้นอยู่ไปดูได้นะครับบางตัวก็บินลงมากองที่ศพจิกเนื้อศพกินนะครับหากไม่ทันใจมันก็ทิ้งศพแทนที่จะกินเนื้อเชือดให้นะครับก็คือ ถ้าหันไม่ทันใจมันก็ฉีกเองนะครับ ท่านเล่าว่าในยามดึกสงัดทุกๆคืนเนี่ยหลวงปู่ภูเนี่ยท่านก็จะถือเทียนนะครับจุดเข้าไปในป่าช้าเพื่อเดินจงกรมนะครับ ก็ป่าช้าวัดสะเกษนะครับท่านเดินจงกรมรอบๆป่าช้าเพราะว่าเป็นที่สงัด ปลอดผู้คนเหมาะอย่างยิ่งแก่การบำเพ็ญเพียรสมณธรรม ส่วนในเวลากลางวันเนี่ยสัปเหร่อจะเอาศพมากองสุมไว้ที่โกดังเก็บศพ และก็กองไว้อย่างเรี่ยราดนะครับคือศพมันเยอะมากนะครับสมัยนั้นมันทำไม่ทันนะครับ ในวันหนึ่งท่านเดินจงกรมมาถึงโกดังเก็บศพนะครับ ท่านเอาเทียนส่องดูตามศพต่างๆบางรายที่ท่านสงสัยก็เปิดก้นศพดูนะครับ หากทวารใดยังไม่ปิดท่านก็เอาลากนั้นมาเอาศพมาเรียงกันนะครับ ถ้าศพใดทวารเปิดเท่านิ้วก้อยท่านก็ปล่อยไว้ปรากฏว่าท่านก็พบ6ร่างนะครับที่ทวารยังปิดอยู่ หลวงปู่ท่านทำน้ำมนต์ที่หน้าโกดังเก็บศพวัดสะเกษนะครับ ก็คือวัดภูเขาทองแล้วท่านก็เอาน้ำมนต์ที่ทำขึ้นท่านทำเองนะครับนะทำสดๆเลยนะครับมาหยอดเข้าไปในปากคนทั้ง6นะครับ คือศพทั้ง6ไม่ใช่คนทั้ง6นะครับศพทั้ง6เนี่ยท่านก็จะนั่งดูอาการนะครับจนเกือบใกล้ตี 5นะครับ พอร่างทั้ง6ฟื้นสติเนี่ยในคืนนั้นนะครับท่านก็สั่งให้เด็กไปต้มข้าวต้มมาให้กินนะครับโดยท่านจะเสกข้าวสารให้นะครับก็เสกอย่างที่2แล้วตอนแรกก็น้ำมนต์ใช่ไหมครับ เสกข้าวสารไปเนี่ยเมื่อต้มได้ข้าวต้มมาเนี่ยท่านก็จะนำมาหยอดให้กินจนครบ6คนนะครับซึ่งปรากฏว่าทั้ง6คนนั้นก็มีชีวิตฟื้นขึ้นมาแล้วก็หายใหม่อีกครั้งนะครับ นั่นก็เพราะว่าคนทั้ง6ยังไม่ถึงที่ตายนะครับก็ให้เหตุผลไว้อย่างนั้นนะครับว่าประกอบได้เมตตาและอาคมจากหลวงปู่มาช่วยนะครับ นะครับ ตอนที่ ท่านไป ช่วยเนี่ย มันมี คนเขา บันทึกไว้ว่านะครับท่านได้ใช้ไม้ครูของท่านเนี่ย ไป ชี้ที่ศพนะครับ ด้วยนะครับศพทั้ง6ศพเนี่ย แล้วก็จึงฟื้นขึ้นมานะครับโดยไม้ครูอันนี้นะครับไม่มีใครทำได้นะครับ ในครั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นต้นมาเนี่ยก็ไม่มีใครทำได้มี เป็นแบบท่านเลยนะครับ เพราะว่าไม้เนี้ย ท่านได้ เรียกว่าไม้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านก็ถือว่าวิธีทำเนี่ยยากที่สุดนะครับต้องมีวาสนาบารมีนะครับ แล้วก็ต้องออกธุดงค์ไปในป่ารกชัฏนะครับ ต้องหาไม้ที่เรียกว่าไม้ไผ่สีสุกนะครับ กอที่ถูกฟ้าผ่านะครับคือเงื่อนไขมันเยอะนะครับไม้ที่จะมาทำ ก็เลยไม่มีใครทำได้เลยนะครับนอกจากหลวงปู่ภู องค์เดียว ก็อาจจะเป็นด้วยบารมีโพธิสัตว์ที่ท่านทำมาทางนี้นะครับก็ไม่ปรากฏว่าเกจิท่านอื่นทำได้แบบนี้นะครับ โดยไม้นอกจากถูกฟ้าผ่านะครับไม้นี้จะต้องทอดยอดไปทางทิศตะวันออกทั้งกอนะครับ คือเอ็นไปทางทิศตะวันออกทั้งกอ ก็เฝ้าดูนะครับคอยไปนะครับว่าเมื่อไหร่จะมีช้างทั้งโขลงมาพบกอไม้สีสุกนั้นนะครับ แค่นี้ก็ไม่มีใครได้แล้วนะครับก็เพิ่งเจอหลวงปู่ภูนะครับที่ทำได้ แล้วก็โดดช้างนั้นก็จะโดดข้ามกองไผ่ทั้งโขลงด้วยถือว่าเป็นมหามงคลนะครับ ถ้าเหยียบก็คงพังนะ <laughs> ช้างก็โดดข้ามไปนะครับ ถ้าเหยียบไปก็ทำไม่ได้แล้วนะครับก็ยังข้ามไปอีกนะครับ ก็ถือว่ามาเป็นมหามงคลแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำความเคารพต่อเทพยดาพระอิศวรนะครับ คือหลวงปู่ภูเนี่ยท่าน ทำความดี อย่างอุกฤษนะครับเป็นที่นิยมของเทวดาเทพเทวดาต่างๆซึ่งเอาไว้ผมจะเล่าใน playlist ของพระเกจิพระอรหันต์นะครับแต่ว่าอันนี้จะเล่าเรื่องตายแล้วฟื้นอย่างเดียว หลังจากท่านทำการบวงสรวงนี่ก็จะบอกกล่าวขอพลีไม้นะครับก็โดย ขอนำไม้มาใช้ทำ วัตถุมงคลนี้นะครับก็ จะขอไม้ไผ่ลำสุดที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกมา3ปล้องนะครับ เพื่อเก็บรักษาไว้เสมือนไม้ยันตัวของพระเวสสุวรรณนะครับ อีกอย่างไม้ไผ่3ปล้องนี้มีเคล็ดว่าจะต้องมาจิ้มศพ ที่กล้าแข็งคือศพคนที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับ ก็ต้องไปหาศพแบบนั้นอีกนะครับให้ได้หมด7คนก็คือนำ ออกจากป่าหลังเลิกธุดงค์มาแล้วก็มาอยู่วัดก็ ถ้ามีคนตายวันเสาร์เผาวันอังคารก็จิ้มให้ได้หมดทั้ง7ศพนะครับ แล้วจึงนำมาทำพิธีกรรมบรรจุไม้ครูนะครับ ก็คือก่อนที่จะมาช่วยเหลือคนตายนั้นไม้ครูนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการที่มาบรรจุกระดูกแร้งลงไปอีกนะครับ แล้วอุดไว้ด้วยชันโลมใต้ดินนะครับ หรือขี้สูดดินราบนะครับ แล้วก็มีทางการปลุกเสกต่างๆอีกนะครับจึงได้ไม้ครูมาช่วยในคนให้ฟื้นในครั้งนั้นนะครับ ก็คง ไม่ปล่อยนะครับที่จะมีผู้ที่พิเศษที่จะมาช่วยคนให้ฟื้นจากความตายได้พร้อมกันทั้งหมด6คนในเวลาเดียวกันนะครับแค่คนเดียวก็หายากแล้วนะครับ อันนี้ก็ขอจบตอนของหลวงปู่ภูนะครับแล้วก็ไปดูสถิติกันดีกว่านะครับว่า หลังจากผ่านไป12ตอนนี้มีสถิติอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ครับอันแรกนี่คือจาก12เรื่องนี้นะครับ ปรากฏว่า ผู้ที่ชุบชีวิตจาก12เรื่องนี้ครับเป็น พระพุทธเจ้าเป็นผู้ชุบชีวิตทั้งหมด8ครั้ง8เรื่องนะครับแล้วก็ มี พญายมราชนะครับเป็นผู้ชุบชีวิตทั้งหมด2เรื่องนะครับแล้วก็ อีก7เรื่องอีก7คนนะครับคือหลวงปู่ภูนี่ก็เป็นพระโพธิสัตว์ใช่ไหมครับพระโพธิสัตว์ชุบชีวิตทั้งหมด7คนนะครับ ของปู่ภูองค์เดียวก็ชุบไป6คนในคราวเดียวแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ได้บันทึกอีกว่าท่านไปชุบชีวิตที่ไหนอีกหรือเปล่านะครับก็คงมีแต่เรื่องที่อยู่ในกรุงเทพนะครับที่ ได้บันทึกไว้นะครับ ต่อไปเป็นสถิติของสถานที่นะครับที่ตายแล้วฟื้นเนี่ยว่าเป็นภูมิไหนบ้างนะครับที่เรามีเรื่องบันทึกไว้นะครับทั้งจากพระไตรปิฎกนะครับจากเรื่องในประวัติศาสตร์นะครับ ยังไม่ถึงยุคปัจจุบันนะครับก็มี เกิดการชุบชีวิตเทวดาบนสวรรค์นะครับในเรื่องที่ผมนำเสนอไปแล้ว12เรื่องเนี่ย บนสวรรค์นี้เกิดทั้งหมดชุบชีวิตเทวดาทั้งหมด2คน2เทวดา2คนนะครับแล้วก็มี ในยมโลกนะครับ พญายมราชก็ให้ฟื้นคืนชีวิตมาทั้งหมด2คนนะครับแล้วก็ที่โลกมนุษย์นี่ เอา มาทั้งหมด13คนนะครับที่ได้ฟื้นชีวิต ต่อไปวิธีการนะครับ ว่าใช้วิธีไหนทำให้ฟื้นนะครับก็มี14รายเนี่ยเป็นใช้บุญค้ำประกันนะครับคือ ในแต่ละรายบางทีมันมี2วิธีนะครับมันจะ บวกกันแล้วเกิน12นะครับ14คนนี้ใช้บุญค้ำประกันนะครับ แล้วก็มี10รายเนี่ยเป็นมนต์คาถานะครับ ร่วมด้วยนะครับแล้วก็1รายเนี่ยเป็นการต่อรองขอกลับมาทำบุญกับพญายมราชนะครับ คราวนี้ก็เป็นตอนแรกที่ได้บันทึกสถิติ วิเคราะห์ขึ้นมานะครับแล้วก็ ต่อไปก็คือมันจะสถิติมันก็จะน่าจะมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเพิ่ง12ตอนเองนะครับ ก็ขอจบตอนนี้นะครับว่าติดตามกันใหม่ได้ในวัน อังคารหน้านะครับสวัสดีครับ